โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันครับวันนี้คือผมภูมิจะเพ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เราในเกมถังซาน สาม ดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้ไส้กรอกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าใช้ไม่หมดเนาะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนถามมานะครับว่าเออพอดีผมใช้ไส้กรอกไม่หมดในหนึ่งวันครับ quest ไม่ผ่านแล้วก็ไม่รู้ไปต่อยังไงแล้วไส้กรอกมันเหลือเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมีการพูดแล้วกันนะแล้วก็มีคำตอบด้วยนะว่าเราควรเอาไส้กรอกไปใช้อะไรนะครับถามว่าทำไมเราต้องใช้ไส้กรอกใช่ไหมครับถ้าเราไม่ใช้ไส้กรอกนะครับเราจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับการใช้ไส้กรอกแต่ละครั้งนะครับการใช้ไส้กรอกสิบสองไส้กรอกมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี หกสิบ อี เอ็กซ์ พี ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับนะถ้าจำไม่ผิดใช่หรือเปล่าวะเอ่อหกสิบไส้กรอกมันได้การใช้หกสิบไส้กรอกมันจะได้หกร้อย อี เอ็กซ์ พี อ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผมจำไม่ได้นะว่ามันได้เท่าไหร่นะครับเอ่อประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะ โอเคก่อนที่จะไปฟังแล้วกันนะครับผมขอแนะนำนะบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมดหกปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขานะครับรับเติมในส่วนของเกมถังซานและอีกหลากหลายเกมเลยนะครับสามารถเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เนาะแล้วก็บริษัทของเขานะครับเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึงตีสองครึ่งเลยนะครับโอเค อ่าตอนนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าไส้กรอกเยอะเนาะแล้ว quest เนี่ยไปต่อไม่ได้อย่างเช่นผมเนี่ยห้าขีดสองยากไปต่อไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ไปต่อไม่ได้แล้วเหมือนกันนะติดเลเวลสามสิบแปดใช่ไหมไม่สามารถกดไปต่อได้ถามว่าเราควรต้องทำยังไงใช่ไหมครับอันดับแรกเลยนะให้ดูก่อนว่าเราเนี่ยสามารถฟาร์มอะไรได้บ้าง นะครับเจ้าอูจีนะครับถ้าใครแบบว่าอยาก เลเวลเร็วหน่อยๆนะครับนะผมแนะนำให้ฟาร์มพวกวงแหวนวิญญาณตัวนี้ซึ่งวงแหวนวิญญาณตัวนี้เนี่ยมันมีโอกาสได้ประมาณนี้ครับ ห้าพัน แต่ถ้าใครเลเวลสามสิบแปดมันจะมีโอกาสได้ หนึ่งหมื่น ปีด้วยนะครับอ่าประมาณนี้แล้วถามว่าเราควรต้องฟาร์มเลยไหมนะครับผมไม่แนะนำนะผมแนะนำให้ไปดูป่าสนธยาครับตรงนี้ ป่าสนธยาตรงนี้นะครับมันจะมีในส่วนตัวของตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับตรงนี้อ่ามีโอกาสฟาร์ม หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีอะไรเงี้ยมันใช้ไส้กรอกเหมือนกันนะแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะด้วยตัวนี้นะครับได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะเพื่อนๆลองมาดูนะว่าเพื่อนๆสามารถฟาร์มหาอะไรได้บ้างนะครับ ลองมาดูเลยนะครับว่าเอ้ยเราสามารถตีตัวไหนได้บ้างนะครับเลเวล เราเนี่ย มีโอกาสตีตัวอะไรตายนะครับนะเราก็มาไล่ดูนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราตีตรงนี้ไม่ได้นะครับแนะนำว่าให้มาตีตรงนี้นะครับ ใช้ไส้กรอกเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมเราสามารถใช้ไส้กรอกได้เหมือนกันนะครับเราก็กดตีเลยนะครับแล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับว่าเออเราเนี่ย เรียกได้ว่ามีปัญญาแบบว่าตีทุกตัวไหมอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถกดข้ามได้อ่ะ วงแหวน ห้าพัน ปีนะครับได้ของอะไรบ้างอ่าได้ของค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับฟาร์มแล้วผมก็กดข้ามไปเลยนะครับ ห้าพัน ปีเหมือนกันนะครับ อ่าได้ของกากๆมาหนึ่งอันนะครับโอเคไม่เป็นไรนะเพื่อนๆก็ลองมาไล่ดูว่าเอ๊ะเราจำเป็นที่จะต้องแบบว่าตีอะไรหรือเปล่าเห็นไหมพอเพื่อนๆใช้ไส้กรอกไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เพื่อนๆก็แบบว่าเอ๊ะหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้มันสามารถซื้อได้นะมันสามารถซื้อได้อ่าสองรอบนะครับซื้อซื้อได้สองรอบนะฟาร์มต่อได้เพื่อนๆก็มาดูว่าเอ๊ะแบบเราตีอะไรได้บ้างสามารถตีอะไรได้ไหมนะครับนะถ้าตีไม่ได้นะเพื่อนๆก็มาดูว่าเลเวลของเราเนี่ย ตัวละครเราเนี่ยตันหมดหรือเปล่านะครับสังเกตนะเลเวลนะครับ สังเกตที่เลเวลตัวละครถ้าเลเวลตัวละครเราตันจากเลเวล
天
อ่าเลเวล ไอ ดี แล้วนะครับสามสิบเจ็ดแล้วใช่ไหมแต่ถ้าผมเลเวลสามสิบแปดเนี่ยแล้วตัวละครผมเลเวลสามสิบเจ็ดนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมากดตรงนี้ครับ แล้วก็ฟาร์มหาตรงนี้อ่าฟาร์มหาสมุดถามว่าฟาร์มหาตรงไหนนะครับตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้ครับตรงอาจารย์นกฮูกนะ
你的努力。
ตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถฟาร์มหาได้ไม่จำกัดนะเพื่อนๆอาจจะสังเกตนะว่าตัวเนี้ยเฮ้ยมันสามารถฟาร์มได้แค่สามครั้งหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันสามารถฟาร์มหาได้ไม่จำกัดนะแต่ข้อจำกัดของมันคือนะครับ อ่าเพื่อนๆจะไม่ได้ของรางวัลเยอะแค่นั้นเองตัวนี้คือรางวัลพิเศษเห็นไหมเราสามารถกดฟาร์มตรงนี้ได้เหมือนกันสมมติ อี เอ็กซ์ พี ผมไม่พอเนี่ยผมก็กดกวาดล้างได้เลยนะครับนะผมก็กดกวาดล้างได้เลยหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยผมก็กดกวาดล้างปึ้งนะครับเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันใช่ไหมทั้งๆที่เราใช้อ่าในส่วนตัวของวันของมันหมดไปแล้วใช่ไหมนะครับประมาณนี้ แล้วก็ถ้าอยากอย่างที่บอกเนาะอยากฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปฟาร์มตัวนี้ได้สองอันเนี้ยคือต้องฟาร์มนะครับนะหลักๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยยังไงก็ต้องฟาร์มเพราะว่ามันแบบว่ามันจำเป็นนะครับนะง่ายๆนะแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครเนี่ยสามารถฟาร์มหาได้จากตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆอัพเลเวลไปแล้วเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องมาซื้อของตัวนี้อยู่ดีนะครับประมาณนี้อันนี้คือการใช้จ่ายในส่วนตัวของไส้กรอกแล้วกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบเนาะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ